ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพูดตามความจริงเลยแล้วกันนะครับเนาะเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามานะครับถามว่าปีนี้นะครับเนาะของฟรีมีอะไรบ้างและของเติมมีอะไรบ้างนะครับพี่ก็เลยแบบว่าได้รวบรวมมาทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมปีนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าของฟรีเยอะมากนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเนาะหลายคนคงรู้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มีการอัปเดตใหม่แล้วนะครับเนาะและกิจกรรมคริสต์มาสปีนี้นะครับถามว่ามีอะไรฟรีนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับเนาะสำหรับตารางการแจกของนะครับเนาะแต่ตารางการแจกของนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะอัปเดตเข้ามาทั้งหมดนะครับเนาะยังมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับก็เรียกแค่น้ำย่อยเฉยๆนะครับเนาะสิ่งที่ทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้อะไรฟรีบ้างนะครับเนาะและจะมีอะไรนะครับที่ทุกคนจะได้เติมกันบ้างนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในช่องพี่เองนะครับเนาะก็ต้องฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะอย่าลืมแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์นะครับเนาะทุกๆ 5,000 คนดูก็จะมีการแจกในส่วนของเพชรด้วยนะครับเนาะถ้าอยากได้เพชรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับทุกคนและสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาให้ทุกคนได้เล่นได้รับฟรีๆนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับก็เป็นทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้รับนะครับเนาะตัวละครตัวใหม่ตัวนี้นะครับเนาะแบบฟรีๆนะครับ skill ของมันก็คือเป็นการมองทะลุนั่นเองครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องท่าทางนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะซุดตัวนี้นะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสปีนี้นะครับเรียกได้ว่า อันนี้นะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสปีนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของท่าทางเปิดตัวตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางเปิดตัวตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเท่จะจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเท่กว่านี้นะครับทุกคนก็ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่มากนะครับแต่ละอันนะครับเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถสลับร่างได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการปรับแต่งด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโคตรเท่โคตรเฟี้ยวกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับชุดประมาณนี้นะครับมีหมาจิ้งจอกนะครับเนาะอยู่บนไหล่เราด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับเนาะที่แบบว่า โคตรเท่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะแต่เอฟเฟกต์คล้ายๆกันเลยนะครับเนาะแตกต่างแค่ชุดประมาณนี้นะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะถ้าพูดถึงเรื่องชุดแล้วนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเนาะหรือว่าจะมีทางด้านของอันนี้ใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นกระเป๋าตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่า มีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสุดจัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าหมาจิ้งจอกที่โคตรเท่นะครับเนาะและหลายคนนะครับต้องอยากได้แน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเวลาสังหารศัตรูได้นะครับเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสกินปืนตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับสกินปืนตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะและของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่าเยอะจะจัดกันไปเลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่านะครับมีทั้งสกินปืนมีทั้งสกินกล่องศพหรือว่าสกินหมาจิ้งจอกตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสกินหมาจิ้งจอกตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปจริงๆนะครับเนาะก็สุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับแต่ละอันนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะสุดจริงนะครับเนาะและนี่เลยนะครับเนาะสกินมอเตอร์ไซค์จะมีการแจกฟรีด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีสกินโรบิฟูดด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับสำหรับสกินโรบิฟูดนะครับเนาะเท่มากนะครับเนาะเท่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เท่ประมาณนี้ไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือสกิน ice wall นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นสกิน ice wall หมาจิ้งจอกตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะถ้าพูดถึงเรื่องกิจกรรมที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีเยอะจะจัดกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของใหม่ที่จะเข้ามามีอะไรบ้างนะครับเนาะก็ตามที่พี่รีวิวมาเลยนะครับเนาะสเก็ตบอร์ดก็มีกองศพก็มีคาตานะก็มีนะครับเนาะโปรไฟล์พื้นหลังอะไรนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นทางด้านของมาเชเต้ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตนะครับเนาะมาใหม่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะ sniper หรือว่า AW นะครับทุกคนจะได้ฟรีนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า sniper ตัวนี้นะครับเนาะหรือว่า AW ตัวนี้นะครับทุกคนจะได้แบบฟรีๆกันไปเลยนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนะครับเนาะที่จะอัปเดตมาใหม่นะครับเนาะก็เป็นชุดประมาณนี้นะครับเนาะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายนะครับเนาะเรียกได้ว่าเท่มากๆกันไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสปีนี้นะครับเนาะก็จะออกไปเวหมาจิ้งจอกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับชุดทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีนะครับเยอะมากๆของเติมก็เยอะมากๆเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วกันนะครับเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะคิดว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย